เก่าให้แก้ตลอดเลยเด้นี่ ต่ออีกบ่บ่ต่อเลยติ
เกี่ยวกินมึงนี่แหละครับ
รู้ไหมเออถูกต้อง
วุดบ่
วุดครับ
จัดระเบียบกัน
แต่เบิ่งเรื่องคนที่ถือแปด
ไป
อ้าว
นั่น
ป่าด้วยเนาะเป็นอย่างเจ้าป้อนกันต้น
อยู่ต่ออยู่ตาม
มาต่อเลย
เฮ้ยเขาฮอนแล้วเว้ย
บ่มีตัวยางกำบานนี่
แม่นดีกว่า
แม่นแล้วมันมีตัวอย่าง
อันนี้ก็เอิ้นว่าแพ้แปด
แม่นดีกว่าแปดเลยบ่มากอ่ะ
ที่ย่างตัวใด
โอ้ยแพ้แปดเลยเว้ยย่างสิจังไดกิน
เอาก็มากินตัวนี้วะ
ต่อไปนี่
ต่อจังได๋กูสิกินอยู่นี่
นั่นละ
โอ้เขาฮอดไปให้เขากินไปเลย
ขึ้นซ้อมพร้อม
เนี่ยเปียที่ไปนี่ เจ็ด
เขา
เอารถอันนี้
เขา
เอารถอันนี้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังของมันนี่บ่เป็นหยัง
เอาเขากินเลยบัดนี้
กิน
เอาละ
บ่ให้กินบ่ให้กิน
บ่ให้เขากินรถเอาอย่าไปซีเรียสของมันกินกินเขากิน กิน
โอ้เขาได้เขาอีกละ
ตรงไหนกระทั่งเป็นกูบ่ให้ยังบ่ให้
กินกินอีกสปอร์ตเดี๋ยวโค้งไปอย่างเดียวนี่ห่วย
หักขาย
หาขายได้อีกเดี๋ยวนี้
ขนาดหักขายยังแพ้
อย่ามาหันมาหันสาม
นี่ย่างตัวนี้
สี่
เสมอเสมอ
ไม่เห็นตัวนี้เนาะ
ดีแล้วเจ้าบุญขยันเจ้าเคี้ยวออกมาได้เดี๋ยวนี้ กินได้น่ะกินได้น่ะนะ ไปนี่ก็น่าเอาสามเลย
ปั่นจักรยานไปวัดหลวงพ่อมื้อนี้ บ่อย่างวะทรมานใจตายกูใช่ไหม
นี่ไงต้องพูดจิ้มหรอ
มึงเคยเห็นสร้างน้ำบ่
ไม่สอง
แต่ใส่เสื้อแบบเสื้อบางนะ เป็นเสื้อในสีดำ แต่อู้แดกสร้างมาบ่3-4คนน่ะมันแต่มันแต่งมันโตมันใจอีหลีไหม
โอ้ย
พูดเปรตอยู่ กูก็ว่าป้าเมียกูสิหายสิหายกว่าเมียกูแต่มึงแต่งตัวมั่นใจอีหลีว่ะ นั่งอยู่ศาลาไม่ได้คนบอกเลย
อ้าวพี่ตัวนี้
แต่งตัวมั่นใจมากเลยดูดิโอ้โห
เอาก็ถือพี่ว่ะ
เสื้อในสีดำนอนแล้วบางๆกูละคนมันก็เกาะอกมากอันนี้บ่มีเห็นบ่ กระโปรงสบาย ลมพัด
เป็นยังดอกน้ำเสียไป
สนามมันก้มหนาหักอยู่
ของมัน
แต่ว่าโอ้
ขึ้นมาขึ้นมา
วัดเขาว่าเนาะ ลงรถเก๋งมากครับ ย่างใส่หลวงพ่อเลยว่ะ
ยิ่งสอง
หลวงพ่อมาจากไปบุญว่ะ
หลวงพ่อนั่งอยู่เรื่องที่องค์ใหญ่ เพื่อกันนั่งแนมไปแล้ว ว่าแดดร้อนว่าสิห่ม
ยิ่งสอง ขึ้นเว้ย
บ่มีหยังกันย่างไปกันดีกว่า เอากระสองกลับเลย
สองกับสอง
ยิงสองยิงสอง
เอาฮอดได้ครับ
โอ้โหแพ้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 
เดี๋ยวจะไปทางนี้เนาะ
อ่าแล้วอาจารย์
มันคือเหลือบ่ทอกันกินพี่ตอนนั้น
บ่เชื่อ การรวมไปเลยว่า
ลงไว้พุ่นเนี่ย
ยาเดี๋ยวไปหันมันมีดอกหักขาปล่อยเป็นขาโลดน่ะ2-1 มาเขาฮอตอีกกันน่ะ
สวย
ถือมันนะขาซะเนาะ
เอาผมมีตัวอย่าง
มันจะไปตันตัน
จับนี่
จับนี่
มีคลิปอยู่คลิปอยู่ โดนแน่มันจะไปไปถึงตัวแล้ว
มีตัวอย่าง
เก็บหมดเลยเก็บหมดเลย
ทำไมสลับ
ไปปั๊บ โอ้ไม่มีคลิป
ยางเบี้ยแล้ว
ที่ไปใส่
ยางเบี้ย
วันนี้เราต้องล้างอาถรรพ์
ลงกันมาได้พี่
จับสายกลาง
คลิปมาแล้วคลิปมาแล้ว
เออ
ไปสองตัวได้ได้ได้
เอ้า ไปเขาฮอต
โอเค ได้ดีกว่ามัน
หาฮอต
โอ้เหือหำย่อยคือกันเลยไล่ข่อย
บอกว่าถ้าว่าลบไปตาหันกันโยนอยู่
เข้าตรงซื่อเนี่ยเหือหำย่อยไล่ข่อยบ่เป็นมวยเด้ไล่ข่อยจำได้จำนึงบ่จนมุ่นเด้
ยังเว้าข้างหลาย
โอ้ยเบิดอยู่นี่ คนมันเก่งเลย
เบิ่งไปเสือเบียปากใส่อยู่
โอ้ยสัมมาโฆษณายาฉีกระตือไอ้เสือ กินได้นั่นพ่อใหญ่กินได้นั่น
ใส่เลยนะ
ไปกันนะพ่อใหญ่ ข่อยบอกเจ้าหลายเทื่อแล้วมาหยังมาหยังนั่นบ่จื้อบ่จำหมากนี่มา นี่
เล่นกับซุมือ ต่อคุณโลดร่วม
เอาออกแล้วนะเก่งแท้ดูนี่
กินมันโลดนะ
กินกันเลย
กินว่ามัน กินว่ามัน
บ่หิวบ่หิว
โอ้ยบ่หิวอีกเลย
ไปไปไปสังเวยนั่นละ
ได้แล้วเนาะ
เออ บ่มีหยังกับเขาไปโลดไปแรกอ่ะ
ไปเฮาต่อเขาฮอต
เอากินฟรีก่อนเนี่ยพ่อใหญ่บ่ให้เพิ่นแลกกินฟรีก่อน
กินฟรีเขาเขาฮอตเนาะ
กระดัง
เมื่อฟรีตรงนี้บ่มันเขาฮอตจับตาแปดท่านบ่
พี่นี่บ่
ไปข่อย เข้าฮอตข่อย
เราจะต้องล้าง
ไปไปไป
บ่ท่าน
ไปใส่พ่อใหญ่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตั้งสี่หมี
เปลี่ยนกับเขาฮอตบ่ได้
โอ้เฮาเปลี่ยน
ไปเขาฮอต
ฟรีก็จับกินได้
เอา
ไปเขาฮอตฝุ่นเปลี่ยนฝุ่น
ไปทางใดเออมา
สี่หมี
กินทั้งพี่
เขากินทางไหน
โอ้โหไปบ่ายเขาเบี้ยปากเลยนะว่าน่ะ มือคังกันแน่เนี่ย
หมากขนาดเห็นไหมเนาะ
เริ่มบ่เรียกกันแล้วเริ่มเรียกกัน
เลี้ยงกันเหรอ เอาอีก
ค่อยออกแต่มาเก่าได้ค่อยให้แล้วแก่แต่มาเก่า
เดี๋ยวไปโม่หลายเห็นมันจะ
ให้ออกแต่มาเก่าๆได้นี่ให้นี่ เอาซะบ่สามนี่วะไป เจ้ามาหยังพ่อใหญ่
หนังก็เลี้ยงกูแล้วไงแล้ว
โอ้ไปนี่ออกถือสองโอ้ไปนี่ก็ถือสอง
ต่อถิ่มมือเบิดเรื่องมาแล้ว
ก็ออกเลยปล่อยเขาเข้ามาอยู่ก่อน
ไปเขาฮอต
ไอ้เขาฮอต
ฮอตตัวใดแล้วพ่อใหญ่
ยิงสองไปไง
สองเลย
นั่นละ
ซองใส่เดี๋ยวนี้ว่าบ่คิด โอ้
สองสามพุ่นละ
เก่งไม่กลัวกลัวช้า
เอาอ๋อมันเขามาดันแล้วว่ะ
เก่งไม่กลัวกลัวช้า คอยไล่กินได้นี่ นั่นบอกบ่เสือ
หนี ไปฮอตพุ่นบัด
จ้างของวัดผมอาจารย์
2 2
เงินดี
เบา
ติดเม็ด
อย่า
มาเอามุม
เข้าแปด
คุยหลายนะตานี่แพ้ได้บ่เนี่ยอายเพิ่นนี่
ตัวมันโค้งมาไปยืนบล็อกก็ได้นะพี่
หมาเก่าๆหมาเก่าๆ
รวยรวยเล็กเล็กเดียว
ไม่เสือเตรียมหัวรถ
ไปรู้นะเอาหมุนไปเบิ่งซูซี่
ไปก็ฮอตพุ่น
เจอตัวอะไรไบรอน
ไปซื่อ บ่เอาบ่สองบ่เอาบ่
เอาฮอดเลย
หมุนมาหมุนมาเดี๋ยวมันถึกสอง
เรียบร้อยเลยไบรอน
ตึงไม่ได้หรอก
ไม่ได้ฟาร์ม
ได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งทีละหย่อใส่กันน้องตองปานนี้
เอ้ย
เอากิน
เล่นหลาย
จ้างบ่
ไปเฮา
มาเขาฮอต
ไปก็ฮอตพุ่นนะ
เอ้ย
กินมัน
จอปานนี่
มันแย่ตัวไหนกินตัวนี้ก่อน
อย่าไปบอกมันแม่
บอกมันก่อน
เสียหลายเลยบ่ทันเขาเลย
เนาะไปบ่เป็นหยังไง
กินไหม
บ่ทันเขา
กิน
ไป
กินโลด
มันเบิดดีแล้ว
สามเหรอครับ
บ่ทันเขา
นั่น
บ่ทัน
เป็นไหน
มาเก่า
ผมมีตัวยาง
หมาเก่าเก่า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 หมาเก่า
ผมมีตัวยางเสมอ
เอามันถึงใจโลด
เก่า
กินใส่
หนึ่งสองสามสี่
ป้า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 
เอว
โอ้ โอ้หมาเก่าเก่า
ปั๊บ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 ไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้
ยำ
สี่หมดแล้ว
ต้องยับเยินแท้ กินงานย่านหำหดหำหดบอกแล้วมันสิเปียกจะใส่เก่งใน ไปนี่ก่อน
ไป
กิน
เนี่ยหมาเก่าเก่าไปเลย
เนี่ย
ไปนี่
ต่อ
แล้วแต่เจ้าเก่งบ่ยัน
ขึ้นไปนี่ขึ้นไปโลด
จอบยิงสองนี่ตี อ้าวเห็นนอนเหรออาจารย์
ฮัดใส่ดูนี่
เขากินข้อนี่แล้ว
กิน
เอาละ
เฮาหนีได้บ่วะ
หนีได้
ได้
วันนี้ให้กินไปเลย
โอ้ยเฮาบ่หนีดอกเฮานักเลง
กิน
กิน
แล้วแต่เจ้า
ขึ้นมาอีก
อย่าออกตัวนี้ได้อย่าออกตัวนี้ได้
ขึ้นไปกันแล้วนี่
เอาไปเขาฮอตตัว
เขาฮอตด้วยกัน
เดี๋ยวมาหยังพ่อใหญ่มาหยังไป
เรากิน
กิน
กิน
เขากินตกนี้เฮาหนีก่อน
ไป
หมาเก่าเก่าวะ
เขากินหล่นนี่
อุด
ไปไปอุดมัน
ไม่บ่ได้
เอ้ยนั่นอย่าหลายมือหลายตีน
อุดเท่าใด
ให้มันกิน
เอาอุด
กินบุละตัวกินบุละตัว
กินคนละตัวก็ได้
เออพูละโตกับพูละโต
กองกันอยู่หมองนี้แล้วมัน
มันสิตายบ่ครับ
ไปจอบขาก็ได้อาจารย์
กินมันโลดเป็นยังวัน ไม่ได้
เนี่ยพี่นึกไปสายนะ
เอาโลดนะ
เอา
มันก็โตได้โต
บ่บาย
ไอโมบลาย ขึ้นไปสู่มัน
เออ
เอา
เอาออกบ่ได้
มันเป็นใจอย่างแล
ตายจอย
ตาจ้อย
ว
ก็ถอยตาเดียวเนี่ย
กิน
กิน ไปเขาฮอตแล้ว
เอาอะไรเด้อหมางนั่นน่ะ
มา
เขาตาเงาเด้อพ่อใหญ่เขาตาแบนหมากนี่ละ
ห่วยเลยเขาเปิดกินได้นั่น
เอาพี่วะ
เปิดเขาจังลบก่อนน่ะ อันเพิ่นบ่เปิด
ไปเอา
น่ะเขาบ่ได้คือเขาไปทางพุ่น
ไป
เอาออกเลยบ่วะ
ก็เบิดสองตัวนั่นล่ะ
บ่เป็นหยังหนีก่อน
เอาไปฮอตเอาไปเออตายแล้วฮอตมันบาทนี่กินสอง
ขา
กินสอง
สามเลยสามเลยมาเนี่ย
1 2 3
<laughs>
เอาอีกแล้วว่าที่มันที่สาม
ก็แหม่วางก็แหม่กินสามกินสี่ตาตา
มึงยังบ่จักบอกอ้อยผู้เฒ่าดีใจ
โอ้ย
มึงเบิ่งนี่หำคันอ้ายสิเอาจริงหันมึงเบิ่งนี่หำ
ไปนั่ง
ไปเสียเจ็บคอแล้วตาเนี่ย
เจ็บเลย
ซ้ำบ่ใหญ่เหลี่ยม
เออ
มาอย่างลูกพี่เขากินนี่
จะนี่เบื่อ
สามอยู่ละสี่อยู่
กินกินเขาให้กิน
เอามือบังไว้อ่ะ
ได้ลง
ก็อีกวะ
ก็เนาะ
โอ้ยเขาต่อเขาแล้วบัด
ต่อมันคือกันแล้ววะ
มา
ต่อได้เขา ต่อ
เก่งบ่ย่านย่านแต่ซ่าแล้วแต่เจ้า
เดี๋ยวนี้เผือกแล้ว
เรียมติดสุดบัก
ไหลกิน
รถ
ไหลกิน ไหลกิน
โอ้ยกินจักผิด
โอ้ยแล้ว
ไปไปเข้าฮอต
เขาว่าเดือน
แหละ
ไปได้ไหน
สองขั้นบ่
ไปได้ไหน
สอง
ไปได้ไหนเอา
เอาอยู่วะลองเบิ่งวะอยู่ไอ้
เอา
1 2
มีกินฮอต
ยังมาอยู่ ได้กินฟรีเลยตัวหนึ่ง
ไปนี่ดี
กิน
ไปฮอต เสมอ
โอ้
โอ้ เป็นไดเป็นไดหำขนาดเฮ็ดเป็นไดหนาจืดเห็นว่าหนาจืด หนาบ่มีสีแล้วนั่นน่ะนอนเอาตีนกินเรื่องๆนี่เด้อ
กินพิษเดี๋ยวหามือ
ตรงตรง แค่นี้ที่เขากิน
หนาบ่มีสีแล้วนั่นน่ะ เอาเลยบ่2 2นี่โอ้2 2 2ฮอตบ่ที่
บ่ที
ไปทางนี้มันก็น่าเป็นเอา
พี่โดนน้องมัน
เอ้าลุยเข้าไปด้วย
พี่โดน
แล้วแต่เจ้า
ไปจะเก็บเฮ็ดเนาะ
เขาไปทางนั้นเขาไป
โอ้กองเชื่อนะไปกระต่อไปตันร่วม
แง่สอง
แง่สอง
กินมันก่อน
แง่สองไหม ขังไว้พร้อม
เอา
เฮ้ย
จังบักสัง
เอ็น บาดยังไงแท้วะ
มาอย่างไงครับ
เล่นบังฮอต
ก็ไม่แง่สองแล้วเมื่อกี้นี่
ว่าหิวว่าหิว มาได้เปรียบ
แง่สองเมื่อกี้เลยก็ได้ แง่สองกับพัดได้
มันสิมาใส่
ซองใช่เดี๋ยวนี้
เขาอะไรกินเขาอะไรกิน
เออขึ้นไปไรซ้ำมันไรเด็กได้แค่ไรขึ้นไปรถน่ะ มันยังมาหอดใส่เลย
ไปนี่ครับ
เอาขึ้นมาจอมยิงสองนี่เฮา สองอยู่แล้ว
สองใส่
กินเลย
เอาฮอตฮอต
เขาฮอตขึ้น
กินกิน
กิน
เขาใจแปดไว้
เออกินกิน
เอากิน
โอ้ขาดข้างมือเนี่ย
เอาได้อยู่ตาเนี่ย
ยังเอาอีกอ่ะ
โอ้คนเฮาเฮ้ยอย่ามา
เมื่อกี้เห็นแต่หลับหมูหลับเป็ดเนาะอันนี้หลับขาบเนาะ
โอ้ นี่ไหม เจอลาบขาบเข้าไปดีว่าแม่นเห็นแต่ลาบหมูกับลาบเป็ด เจอลาบขาบอ่ะ
เขาเตะมาไม่ช่วยนะมึง
อย่าคิดหลายบอกหันอย่าคิดหลายกิน
เจอลาบคาบแล้ว
เข้าไปกินก็กินหนีบ่หนีคอยไล่กินอีกอ่ะเจ้า
เงี้ยสอง
สองมาแต่ใส่เดี๋ยวนี้
เงี้ยสอง
กินนี่ข่อย
เจอลาบคาบ
บอกคำนี้มาบ่กูอยากให้มึงเกียงเปิดสวมดมขี่มึงเบิ่งเด้อ
ว่าอย่าว่าแม่เขาดมขี้เนาะ คือชมเจียววะ
ไปก่อนเฮา
เอ้ามาหยัง
ไปขึ้นไปต่อพุ่นเนาะ
ฟรีเลยนี่ฟรีเลยนี่
เขามุม
ฟรีเลยนี่
เขามุมเขามุม
เฝ้าเฝ้าเฝ้าเขามุมนี่ฟรี
เขามุมก่อนนี่ก่อนเออนั่นแล้วมันนี่แหละ
กล้ากินหรอกนะ
กล้าบ่กล้าก็ไป
เขาไปกินรถร่วม
บ้าเขาก็เขากินซองเฮาพี่เด้
ห้ามีต่อกินอยู่
บ่ได้บ่ได้บ่เท่
ไปเข้าเส้นเจ้าที่นั่นล่ะ
บ่ได้บ่เท่อะนี่เท่แล้วนี่
หมด
เขาสิไปใส่นี่เขาเบิดทางไปเลยนี่
กินลาบเป็ดนะ
เขากินไม่ได้แล้วแบบนี้
ไม่กินดอกลาบภาพ
เอาแม่อ้วมทอดบ่
เอาแม่ มันบ่ฮอด
ไปนี่เฮา
กินสามบ่ได้เลยเหรอ
มันบ่เท่
ขึ้นไปกักไว้
คำว่านี่คำว่านี่
สองน่ะขึ้นไปกักไว้
กักดีวะ
เออกินพี่เขาซะละ
ต่อดากเด้
อย่าไปบอกนะก็สิบายสามเบิ่นนี่บายหม่องฟังลำนี่
เปิดบางทีออก
เปิดใส่
มาย่างอย่างตอนนี้
เอาย่างย่างก่อนย่างให้มัน
ปอสอมา